สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับวันนี้ก็มาดูไส้ดักปลากันแล้วนะครับผม ลังฝนตกหนักนะครับผมก็ดักไว้เล่นๆไว้สามลูกนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าจะมีปลาก้าวไม้นะครับผม นี่ลูกเล็กนะครับ เห็นเป็นฟองน้ำอยู่แต่ว่าไม่รู้มีตัวไหมนะครับผม ฟองน้ำแบบนี้น่าจะมีตัวนะครับ อ่ามีนะครับผมนี่ ได้นะครับ ปลาดุกปลาโจนนะครับผม เดี๋ยวไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับ นี่ลูกนี้ก็ได้เป็นมือเลย ปุ่มป่าเรยมาไล่ลูกนะครับแต่ว่าดักไม่ได้นะครับผมเดินยาก ปล่อยหญ้าลกนะครับผมแล้วก็เป็น เป็นย่นนะครับเดินยาก นี่นะครับเป็นไร่ ไม่ใช่เป็นไร่เป็นโคลนนะครับผม นี่เลยไร่ดักไว้ โคลนดังเป้เดินยากนะครับผมนี่เลยผม ตึงก้าโอนนะครับ ความลึกของโคลนตึงก้าโอนเลย นี่ตัวเดินบุกในป่าหญ้าก็เจียมกนะครับผมเดินยาก ก็เลยได้ดักไว้เกท่ามลูกนะครับผม เดี๋ยวมาเล่ลูกนี้นะครับผมไม่รู้มีตัวไหม เพราะว่า เล่เอ็นไม่มีฟองนะครับ เดินยากนัด ไม่มีฟองน้ำนะครับผม เล่กลุ่นเต็มใจมันเลย ไม่มีตัวนะครับผมเล่ เนี่ยกลุ่นปี ลูกตีต้องไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวไปเล่ลูกตีตามกันตัวนะครับผม มาตึงลูกตีตามกันเร็วนะครับผมนี่เลยต่างด้วยนั้น ลูกตีตาม แต่ว่าน่าจะไม่มีตัวนะครับผมเพราะว่า ฝนไม่ตกนะครับตอนเย็นปลาก็เลยไม่ค่อยเดิน เพราะน้ำไม่ค่อยเลยนะครับผมต่างนี้ น่าจะไม่มีตัว เพราะถ้าว่าไม่มีฟองไม่ค่อยมีตัว อืม ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวค่อยรุ่นกันเราวันฝนตกหนักนะครับลูกนี้ ดักไว้แบบนี้ก่อน สรุป ได้ปลาลูกเดียวนะครับผมใส่ดักปลาสามลูก เดี๋ยวไปดูปลาจัดๆกันที่บ้านนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับผมทั้งหมด ก็มาตึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาตั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ก็ได้มาลูกเดียวนะครับผมเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ ก็ได้เป็นมือตรงมือนะครับผมได้ปลาดุกปลาโชนแล้วก็ปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับผม ปลาโชนตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ปลาดุกนี่ก็น่าเก่งนะครับผม ดักใส่สามลูกก็ได้ที่เก่งเลยก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม